สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ นะครับสไลด์เกี่ยวกับ อดอกลำโพงนีโอไดเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นดอก สิบห้า นิ้วนะครับ สัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกา สืบเนื่องมาจากว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งจาก เอฟ ซี ของเรานะครับ จาก จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านอยากจะได้ลำโพง sub bass สิบห้า นิ้วที่มีคุณภาพเสียงนะครับ ใกล้เคียงของ ของแบรนด์เนมว่างานเถอะเพราะว่าท่านมีของแบรนด์เนมอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ผมพยายามหา ลำโพง สิบห้า นิ้ว sub bass ที่มันมี วอยคอล์ย สี่ นิ้ว แต่อยากจะได้เป็นนีโอไดเมียม ที่ราคาไม่สูงมาก ซึ่งถ้าเป็นดอก สิบห้า นิ้วนีโอไดเมียมที่เป็นตู้สำเร็จจาก จากทางยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยมันจะหลักครึ่งแสนหรือหลักแสนนะครับ ผมก็เลยมาเข้ามาที่ eBay นะครับ มาเจอเจ้านี้นะครับ เจ้านี้มาเจอเจ้านี้นะครับ ซึ่ง พิกัดเขาอยู่ที่ฟลอริดานะครับสหรัฐอเมริกานะครับ รหัสเป็นดอกของยี่ห้อเลเซอร์นะครับ รหัส สิบห้า สองพันสี่ นะครับ สิบห้า สองพันสี่ เป็นดอกนีโอไดเมียมที่มี ที่มีแม่เหล็ก สี่ นิ้วนะครับ ที่ผมเห็นในเมืองไทยเนี่ยผมเห็นแต่ สาม นิ้วนะครับ ยกเว้น แม่เหล็กธรรมดานะ ตัวแม่เหล็กสี่แม่เหล็กนีโอไดเมียม สี่ นิ้วเนี่ย ผมก็เพิ่งมาเจอ มาเจอใน eBay นะครับ คาดว่าถ้าเกิดมีการสั่งซื้อก็คงจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งในการส่ง หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ปัจจุบันนี้มันมี เทคโนโลยีเยอะนะครับ เอ่อสิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับ สิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับ เอ่อ มีเอ่อรองรับ อ่ารองรับอิมพีแดนซ์ที่ แปด โอห์มนะครับ แล้วก็รหัส สองพันสี่ ก็น่าจะอยู่ที่เอ่อ น่าจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มหรือว่า สี่ร้อย วัตต์เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนี่ตูดใหญ่ๆนะครับ ตูดใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น สี่ นิ้วนะครับ ซึ่งมันหายากมากในเมืองไทย แล้วก็ถ้าเกิดมีก็จะมีราคาสูง แต่ตัวนี้ราคาราคาที่ขายใน eBay นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดเราสั่งซื้อก็จะเสียค่าขนส่งก็อีกประมาณ สามพัน จริงๆก็น่าจะแตะๆหมื่น ผมถือว่าถูกมากนะครับ ถูกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อจริงๆ ถ้าเป็นยี่ห้อ อ่า ยี่ห้ออื่นนะครับยี่ห้อแบรนด์เนมที่ดังๆอื่นมัน มันมันมากกว่านี้แพงมากกว่านี้ นะครับดูลักษณะ Spider คือไม่ต่างกันนะครับจริงๆผมพยายามค้นหาแหล่งกำเนิดเขาว่าเฮ้ยมันเป็นผลิตที่จีนหรือเปล่า แต่ไม่ ดูแล้วไม่ใช่นะครับการเลียนแบบรูปลักษณ์เนี่ยน่าจะเลียนแบบมาจากสหรัฐเพราะว่าทางสหรัฐทางยุโรปเนี่ยเขาจะเด่น เขาจะเด่นดังนะครับ นอกจากบริษัทใหญ่ๆที่จะมาจ้างที่ประเทศประเทศจีนผลิตนะครับนี่นะครับ Spider แล้วก็ โครงสร้างของเขานะครับ เนี่ยดูข้างหลังนะครับเราเห็นแต่สามนิ้วนะครับวันนี้มาดูสี่นิ้วก็น่าจะลองซื้อนะครับ เดี๋ยวจะลองติดต่อไปทาง เอฟ ซี ที่นครราชสีมาถ้าท่านสนใจก็จะลองเอามาผมเองก็อยากฟังนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสี่นิ้วเหมือนกันแต่เป็นสิบแปดนิ้วรหัสเดียวกันเลยนะครับ สองพันสี่ สิบแปด นิ้วแต่ว่า เขาเขียนบอกว่าเป็นเป็น sub bass นะครับ เป็นลำโพงเบสนีโอไดเมียมเบสนะครับนีโอไดเมียมเบสนี่เห็นไหมครับ speaker ไว้สี่นิ้วเหมือนกันนะครับ นีโอไดเมียม ซึ่งจริงๆสิบแปดนิ้วนีโอไดเมียมในบ้านเราก็ไม่นิยมเท่าไหร่ก็จะไปนิยมที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะสิบสองนิ้วกับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วกับสิบห้านิ้วนี่ผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เหตุหนึ่งที่อาจจะ ไม่ได้รับความนิยมก็น่าจะมาจาก น่าจะมาจากราคานะครับถ้ามีถ้าเป็นนีโอไดเมียมเนี่ยราคามันจะแพงกว่า หรือว่าเท่ากับแม่เหล็กสองชั้นสามชั้นเลยทีเดียวนะครับแต่บ้านเรานิยมของหนักๆนะครับ เราไม่เชื่อมั่นกับของเบาๆอย่างนีโอไดเมียมเนี่ยมันยกเบามากนะครับ เขามีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเลเซอร์นีโอหนึ่งพันสองร้อยนะครับตัวนี้จะเป็น mid low นะครับจะเป็น mid low สิบแปดนิ้วนะครับ mid low สิบแปดนิ้ว ซึ่ง เราก็ยังไม่ค่อยเห็นเหมือนกันแต่ว่าทางฝรั่งเขามีนะครับ mid low สิบแปดนิ้วเขาอาจจะใส่ตู้ที่ สิบแปดนิ้วที่แขวนกับ line array นะครับ ที่สำคัญนะครับผมว่าคุณภาพของอเมริกาเนี่ย มันน่าซื้อน่าใช้นะครับ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยถ้ามาจากอเมริกานะ ผมว่ามันโอเคจริงๆแต่ราคาที่เราเห็นใน eBay นะครับ สมมติว่าราคา หกพัน บาทเนี่ย หกพัน เจ็ดพัน บาทเนี่ยจะมีค่าขนส่งก็เกือบเท่ากันนะครับ สามถึงสี่พัน นะครับ คิดว่าเพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับประเทศเราเลยในโลกนี้นะครับที่สำคัญนะครับของเขานะครับของเขาถ้า เขาก็เวลาเราซื้อดอกลำโพงเขาจะมี พวก spare part พวกอะไรขายด้วยนะครับซึ่งซึ่งเราไม่ไม่ต้องกลัวนะครับหลายๆคนนะครับอย่างที่ผมนิยมใช้ P Audio เนี่ย ผมหาอะไรวะยากมากเลยอย่าง Voice Coil เนี่ยหายากหายากหลายๆคนโทรมาถามนะครับอยากได้ Voice Coil ตัวนี้มัน คือจริงๆมัน มันจะเล็กมันใหญ่กว่าเขาหนึ่งมิลสองมิลอย่างนี้นะครับ P Audio นะ แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรขายอย่างนี้มันก็อุ่นใจหน่อยนะครับ ก็พาพี่น้องมาสืบค้นดูนะครับ มาสืบค้นดูเผื่อมีโอกาสนะครับ ก็ จริงๆแล้วผมก็อยากจะนำเสนอหมื่นต้นๆสำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ที่นครราชสีมานะครับ แต่ปรากฏว่า ปรากฏว่า <laughs> ผมหาหลายท่านไม่เจอ หาหลายท่านไม่เจอ ก็ฝากไว้ถ้าเกิดท่านติดตามก็ กรุณาติดต่อมาหน่อยนะครับ เผื่อได้สิ่งดีๆมา ซึ่งผมเองก็อยากจะ ฟังเหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อมาจริงๆ ถ้าทำให้จริงก็จะรับประกันให้นะครับ เพราะว่าผมเองก็อยากจะทำตู้ของผมที่ใส่ดอกลำโพงที่มีคุณภาพสูงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม